บางครั้ง เสียงหัวเราะของเด็กอาจไม่ใช่เสียงที่ควรได้ยินหลังพระอาทิตย์ตกดิน ที่ซอยท้ายชุมชนแห่งหนึ่ง มีโรงเรียนประถมเก่าถูกปิดไปกว่า 15 ปี ชาวบ้านเล่าว่า เด็กนักเรียนเคยหายตัวไปอย่างลึกลับในห้องพยาบาล ไม่มีใครพบศพ มีแค่เสียงที่ยังดังออกมาในตอนกลางคืน เด็ดพูดด้วยเสียงตื่นเต้นว่า มึงมึงมึง ต้อง กูหาข้อมูลมาแล้ว โรงเรียนร้างท้ายซอยอ่ะ เขาว่าผีดุมาก ต้องลังเล อีกทั้งยังกลัวกลัวกับเหตุการณ์วันก่อน เฮ้ย มึงอีกละ กูไม่อยากไปเว้ย เดี๋ยวโดนของขึ้นมา เด็ดพูดสมทบอีกว่า เอานะ คลิปเดียวปังเลย เชื่อกูดิ เดี๋ยวหาตังค์ได้เป็นแสนเลยไอ้ต้อง เสียงเปิดประตูเหล็กเก่า เอียด ตามด้วยฝุ่นฟุ้งๆ ลมพัดเข้ามา บรรยากาศในโรงเรียนร้าง เสียงเดินเอียดอาดบนพื้นไม้เก่า เสียงลมผัดผ้าม่านปลิว ต้องพูดด้วยน้ำเสียงเสียงสั่นเครือว่า มึงได้กลิ่นธูปไหมวะ กูไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม เด็ดพูดด้วยน้ำเสียงดุดดัน ไม่มีเว้ย อย่ามโน เดินเร็วๆ กูจะเข้าไปถ่ายห้องพยาบาลก่อน จุดเริ่มต้นของความหลอนเมื่อทั้งสองได้ยินเสียงเด็กหัวเราะแผ่วๆลอยมา <laughs> ต้องชะงักและหยุดเดินทันทีพร้อมกับพูดว่า เด็ด เมื่อกี้มันได้ยินป่ะ เด็ดเริ่มพูดเสียงเบาๆ กู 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 ได้ยินแล้ว จู่ๆเสียงเปิดประตูห้องพยาบาลดังเอียด ลมวูบแรงพัดโดนหน้าทั้งสอง ในกระจกเงาเก่าขุ่น เด็ดมองเห็นเงาเด็กผู้หญิงในชุดนักเรียนประถมยืนอยู่ แต่พอหันไปดูตรงๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เด็ดกระซิบกับต้องว่า ต้องเรากลับกันเถอะ ทันใดนั้นเสียงเปิดตู้ล็อกเกอร์เบาๆ พร้อมเสียงตุ๊กตาหล่นตุ๊บ ต้องสะดุ้งหอยพร้อมกับพูดว่า เฮียตุ๊กตามาหล่นอยู่นี้ได้ไงวะ เสียงเด็กหญิงกระซิบเบาๆ แต่เย็นเยือก อย่าเอาตุ๊กตาหนูไป จู่ๆ ก็เกิดเสียงดังปั้ง ตู้ล็อกเกอร์ปิดเองทันที เมื่อได้ยินเสียงทันใดนั้น เด็ดกับต้องพยายามวิ่งกลับไปที่ประตูทางเข้า แต่ประตูเหล็กที่เปิดไว้ตอนเข้ามา ตอนนี้มันถูกล็อกจากด้านนอก ต้องพนมมือขึ้นสวดมนต์นะโมตัสสะ พุทโธ พุทโธ มึงเงียบก่อน เด็กคนนั้นยืนอยู่บนบันได เธอมองมาที่กู เด็ดพูดด้วยเสียงตระหนกและหวาดกลัว เสียงเท้าเด็กวิ่งใกล้เข้ามาเร็วมาก พร้อมเสียงกรีดร้องแหลมแหลมเด็กผู้หญิงหน้าซีดปากเขียว วิ่งเข้าหาเด็ดด้วยความเร็วผิดธรรมชาติ เธอหัวเราะ กรีดร้องแล้วพุ่งทะลุร่างเด็ดไป ต้องได้ยินเพียงเสียงเด็ดร้อง อาก อ ก เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบเด็ดกับต้องนอนหมดสติหน้าประตูโรงเรียน กล้องพังไม่มีคลิปใดบันทึกได้เลย มีแค่เสียงจากเครื่องอัดเสียงที่ยังเปิดอยู่ อย่ากลับมาอีกนะ หนูไม่อยากเล่นด้วยแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไปว่าเด็ดกับต้องจะกล้ากลับไปถ่ายคอนเทนต์ผีอีกไหม หรือโรงเรียนร้างแห่งนี้ยังมีบางอย่างรอพวกเขาอยู่ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ เพื่อฟังเรื่องหลอนตอนต่อไป ฝันดีนะ ถ้าคุณยังกล้าหลับ